มาจ้ะทุกคน ลงครัวกับแม่ตู้ โอ้ย คันว่าพื้นแม่ตู้กะแบบนี้แหละ อยู่ในครัวตลอด เนี่ย อยู่หม่องใดล่ะ ซ่าๆ เด้อ ซ่าๆ เด้อ บักนาว ลงครัวนำกันมา แม่ตู้บ่ค่อยได้ลงคลิปดอก ตอนนี้แม่ตู้กำลังปวดหัวกับอันภาษีอยู่ แก้บ่ได้จักเทื่อนี่ ยืนยันด้วยอันบัตรแล้วก็คือเก่าแหม รอบนี้บักนาวแม่ตู้บ่โอเคเลยทุกคน มันสิเป็นแบบนี้เด้อ จักพักมันก็สิเริ่มแบบ มันเน่าๆ แล้วก็ ถ้ามันเน่าแล้วเฮาก็ใช้บ่ได้ เพราะว่ารสชาติมันสิเปลี่ยนน่ะทุกคน มันก็เลยต้องเอาหน่วยที่บ่เป็นแบบเนี้ยทุกคน แล้วก็อันนี้แม่ตู้สิไว้กินเองนะคะทุกคน ส่วนตัวนี้มันบ่เป็นแป้ว บ่เป็นหยัง รสชาติมันก็สิ มันแซ่บกว่ากันนะทุกคน ลองเบิ่งเด้อ ถ้าอันแบบนี้มันสิโอ รสชาติมันสิโอ ถามว่าส้มบ่ ส้มอยู่ แต่ว่ามันสิเป็นโอ ลองบอกบ่ถูก บักนาวโอจั่งใดเนาะ บักนาวโอนี่ โออีหลีเด้ บักพริก บักถั่วอ้วน บักถั่วอ้วน แม่ตู้เอิ้นว่าบักถั่วแปบ บักถั่วหวาน บักถั่วหวาน เอามาผัดแซ่บๆ กรอบดี กรอบๆๆ มันสิแซ่บกว่าบักถั่วลันเตาเด้ทุกคน เพราะว่าบักถั่วลันเตามันแป ถั่วลันเตามันสิออกแปๆ น่ะนะ แม่ตู้ก็เลยว่าบ่ค่อยโอปานใด ส่วนนี้เหลือนี่เอาไว้ถ้าแกง ครบหรือยัง ส่วนเห็ดนี่บ่ทันได้แกะ กะว่า เนี่ย ไอ้เห็ด ไอ้เนี่ย เห็ดนางฟ้านะทุกคน ถ้ามันดอกน้อยๆ นะ แม่ตู้ชอบๆ เด้ ถ้ามันบานๆ แฮง แม่ตู้ว่ามันบ่แซ่บนะ เนี่ย ดอกน้อยๆ เดี๋ยวแม่ตู้แกะให้เบิ่ง เนี่ย ดอกประมาณเนี่ยทุกคน แม่ตู้ชอบ แม่ตู้ว่ามันแซ่บดี แต่ว่า หอมดีทุกคน ถ้าเขาเจ้าไปเบิ่งอยู่ในอันนี้เนาะ ถ้าเฮาเห็นอยู่ในตลาดแบบนี้ เฮาก็เก็บได้เลย บ่เป็นหยัง เฮาซื้อได้เลย แต่ว่าถ้าบอกเลยว่าถ้าแม่ตู้เห็นอยู่ในป่า แม่ตู้สิบ่เก็บเป็นเด็ดขาดเลย เพราะว่าแม่ตู้บ่มีความมั่นใจนะว่า เอ้ย อันนี้มันกินได้บ่น้อ จั่งซี้นะ บ่แม่นกูรูเห็ดอะนะ ส่วนไอ้นี่ก็เห็ดออรินจิเนาะ เห็ดอ้วนบ้านเฮาน่ะ เห็ดออรินจิ แกงใส่หน่อไม้แซ่บตาหน่ายเด้นี่ ขอบอกเลย ใส่ล่ะ เอาบักส้มมาวาง บักส้มเอาไว้ใส่สลัด แต่ละมื้อแม่ตู้ก็มาจัดไว้ให้มันเป็นระบบระเบียบ ยามนั้นเฮาก็สิได้หยิบใช้หยิบสอยเนาะ มันสิสะดวกอะเนาะ เดี๋ยวเอาใหม่ดูอันนี้ อันนี้ไว้ถ้าแกง ไว้เทิงนี่ ถ้าผู้ใดเพิ่นไอ้นั่น เดี๋ยวมีโทรศัพท์ลูกค้ามา ลูกค้าโทรมาสั่งแนวกินทุกคน ตอนนี้ 10 โมงหนึ่ง ลูกค้าโทรมาสั่งแนวกิน ดีเลย แม่ตู้ชอบแบบนี้แหละ เพราะว่าอิหยัง เพราะว่าเฮา คันเพิ่นโทรมาสั่งแล้ว เฮาก็สะดวกเฮานั่นนะ ส่วนนี้ก็บักม่วงนะคะทุกคน บักม่วง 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 อันนี้ขิงค่ะทุกคน แม่ตู้ได้ขิงมา ขิงสำหรับผัด แม่ตู้บ่ค่อยโอเคเท่าใด อันนี้ก็คือว่าเอาไว้เฮ็ดน้ำแซ่บกว่า ต้มน้ำดื่มแซ่บกว่า เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันเผ็ดกว่านะทุกคน แต่เฮามีอันใดเฮาก็ใส่ไป อย่าเรื่องมาก <laughs> เฮาก็อยากได้ใส่ที่แบบเฮาตั้งสเปคไว้แล้วนะ เออ อันนี้เอามาผัดนะ อันนี้เอามาต้มน้ำดื่มนะ จั่งซี้นะ มันบ่คือกันเด้ทุกคน ต้องเรียกไว้แบบมันจับใส่ง่าย ถ้าบางทีคนหลายๆ แม่ตู้ก็สิตัดไว้จักหน่อยนะคะ แต่แม่ตู้รู้สึกว่าใส่แล้วตัดเลย มันจะ คนก็ชอบเบิ่งเด้ทุกคน เออ ลูกค้าเอ้ย สดๆ เลย อิหยังประมาณนี้นะ เบิ่งแม่ตู้ลาวขี้โม้พร้อมนะ สดๆ เพิ่นก็อยากกิน มันเป็นตาแซ่บกว่าจั่งซี้นะ เพราะว่ามันสดๆ แม่นบ่ล่ะ อันนี้ต้นกระเทียม แม่ตู้สิเอามาปิ้ง จักสิได้ปิ้งซ้ำบ่ดอก ส่วนตัวนี้ ส่วนนี้เพิ่นเอิ้นว่าจาโรมาโคเนาะ ฟลาโค ฟลาโค อารมณ์กะหล่ำปลีนะคะทุกคน กะหล่ำปลีบ้านเฮาเนี่ย มันสิกรอบนะคะ แต่ว่ากะหล่ำปลีอีกชนิดหนึ่งอยู่ในเยอรมันเนี่ย อยู่ในโซนยุโรปจะเอิ้นว่าไวส์โค มันสิแข็งอะทุกคน มันแข็งแล้วก็เนาะ อันเพิ่นสิเอาไว้เฮ็ดสลัดน่ะ สลัดอยู่ในร้านอาหารน่ะ ที่แม่ตู้กินนะ แต่ว่าอันนี้มันจะอ่อน เพราะฉะนั้นแม่ตู้ก็สิเอามาผัดกะหล่ำปลีผัดน้ำปลานะคะ โทนที่ซื้อแม่ตู้เอามา ซึ่งก็ได้รับการตอบรับพอสมควรนะคะ แฟนๆ เพิ่นก็ชอบกิน สังเกตเบิ่งเวลาเฮาซื้อ เฮาสิตบเบิ่งก่อนนะคะ ถ้ามันโป่งๆ แบบเนี้ยใส่ได้เลยนะคะ แต่ถ้ามันแน่นเกินไปแม่ตู้ว่ามันบ่แซ่บ ทุกคน ให้มันโป่งๆ หน่อยจักหน่อย อย่างไวส์โคเนี่ยแม่ตู้สิเอามาใส่นะคะ ไวส์โคที่ว่าแน่นๆ แข็งๆ แม่ตู้สิเอามาผัด มาผัดทำสปริงโรล มาเฮ็ดปอเปี๊ยะว่าซั่นเถาะ เนี่ย อันนี้แม่ตู้ก็สิมาเตรียม ยามนั้นซอยๆๆ แล้วก็ไปเซอะน้ำเทื่อเดียวเลย เฮาสิบ่ซอยไว้นะคะ นี่ ผู้คักแน่ แม่นลาวเบิด <laughs> ผู้คักแน่ด้านครัวแม่นแม่ตู้เบิด <laughs> กระเทียมกระเทยไปใส่นี่ อันนี้ก็ตัดไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ตู้ให้เบิ่ง อันนี้บ่ทันได้ต้ม ส่วนต้มไว้ก็มีค่ะทุกคน แม่ตู้เฮ็ดไปแล้ว เดี๋ยวแม่ตู้ให้เบิ่งนะคะ มีอะไรบ้าง อันนี้ก็คือหมากแครอท ซึ่งแม่ตู้สิเอาใส่เม็ดบักถั่วไว้นะคะ ซิม แซ่บทุกคน ได้รับการตอบรับดีมาก อันนี้แนะนำเลยนะคะ อันนี้อารมณ์บักถั่วเหลืองอะทุกคน ก็คือเอิ้นว่าเอดามามิ หรือมุกกี้มามิ อะไรสักอย่าง เออ ก็ซ่างมัน เออ ส่วนนี้กะบักแปบยาว เนี่ย บักแปบหน่วยยาวๆ หน่วยยาวๆ แม่ตู้หั่นเบิดแล้ว ต้มไว้นะคะ ต้มแล้วก็ไปใส่น้ำเย็นๆ จัดๆ แล้วมันก็จะเขียวๆ นะคะ ส่วนอันนี้ แน่ ส่วนอันนี้ก็คือ หัวหอมนะคะ หัวหอมนี่ก็สิใส่แบบ ชื่อว่า Gemüse-Zwiebeln Gemüse เป็นผัก คือผัก เพราะว่ามันจิหนากว่า เอามาผัดแล้วมันจะหวานนะคะ ถ้าหน่วยน้อยๆ หัวน้อยๆ นี่เอาไปใส่สลัด ปลาทูน่าสลัดจังซี้นะทุกคน ที่ใส่อยู่ประจำนะคะ อันนี้แม่นใดได้แม่ตู้แกะให้เบิ่ง ส่วนอันนี้ อันนี้ก็คือหอม ต้นหอมแม่ตู้เอามาผัดนะคะ ใส่พวกไก่ผัดเม็ดมะม่วง หรือว่าผัดอิหยังต่างๆ อ่ะทุกคน ถ้าผัดหยังก็ใส่นะคะ บ่ว่าแม่นผัดผักเด้อ ผัดผักแม่ตู้บ่ใส่ แต่เป็นพวกผัดเม็ดบักม่วงน่ะแม่ตู้จะใส่ หรือว่าเอามาใส่ซุปนะคะ เพราะว่าแม่ตู้ขายพวกต้มจืด แทบทุกชนิดเลยต้มจืด หมูเห็ดเป็ดไก่ต้มจืดแม่ตู้เฮ็ดนะคะ บักม่วงอันนี้ตัดแล้ว ยังใส่ได้อยู่ อย่าไปถิ่ม ใส่ให้เบิด ลดต้นทุน การลดต้นทุนนี่บ่แม่นว่าลูกค้าได้คุณภาพที่แย่ลงนะคะ ไม่ใช่ค่ะ คุณภาพจะต้องคับแก้วเหมือนเดิม นะ เบิ่งหน้า เบิ่งหน้าแม่ตู้บานๆ ดู <laughs> ย้านกล้องพังกับพองทุกคน เฮ้ย อ่ะ เห็นหน้าแม่ตู้ เรียกว่าภูมิใจนำเสนอมากเลยทุกคน อ่ะ แหงนอีก โอ้ย จะเป็นบ่มีแนวพอดีเว้ย อ่ะ บ่แม่นมีแนวพอดีจักอย่าง เนี่ยที่แม่ตู้เฮ็ดเป็นพื้นฐานไว้เนี่ย เพราะว่าของที่แม่ตู้เอามาขายเนี่ย แม่ตู้ก็สิเนาะ มัน 10 ปีแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเมนูต่างๆ อีหยังที่เฮาคิดขึ้นมา หรือว่ามีอีหยังขายบ้าง ส่วนพวกนี้เอามาผัดแล้วก็ใส่แกงได้นะคะทุกคน บ่ว่าจะเป็นแกงเขียวหวาน แกงแดงจังซี้นะ ลางคนน่ะ เฮาก็จะบอกว่า เออ ออริจินอลมันเป็นแบบนี้นะ เฮาใส่บักเขือ หรือว่าใส่ไอ้ หน่อไม้จั่งซี้นะ แต่ว่าเฮามาปรับได้นะคะทุกคน ปรับได้เลยตามสถานการณ์ ถามว่าแซ่บบ่ ก็แซ่บค่ะทุกคนเนี่ย สำหรับคนที่เพิ่นกินเจ แกงเจจั่งซี้นะ เฮาก็เนี่ย พวกนี้ใส่ได้เลยนะคะ ในแกงเจ ลางคนเพิ่นว่าอันบักเขือ อันบักแข้งเนาะ บักแข้ง เดี๋ยวแม่ตู้ให้เบิ่ง เนี่ย บักแข้งเนี่ย Schmeckt nicht gut พะนะ มันบ่แซ่บพะนะ <laughs> รสชาติไม่อร่อย อันเนี้ยนะ แม่ตู้หัวเราะว่าซั่น เพิ่น ด้วยความที่เฮา โอ๊ย เสนอความเป็นไทย เฮาเฮ็ดแบบนี้เนาะ เพิ่นกินทุกอย่าง น้ำก็ไม่เหลือ ซอสน่ะ น้ำแกงบ่เหลือเลย แต่อันเนี้ยเหลือบักอย่างหลาย แม่ตู้ให้นะ ประมาณ 10 หน่วย 11 หน่วย ให้บ่แม่นว่าให้หน่วยสองหน่วย แต่แม่ตู้เอาไปฉ่าน้ำมันก่อน เพราะว่าจะลดความขมนะคะ หรือว่าถ้าเฮามีเวลาต้มก่อนก็ต้มไว้ แต่บ่ต้องว่าแม่ตู้แนะนำว่าเอาไปฉ่าน้ำมัน แล้วก็แซ่บพร้อม สำหรับเฮานะ มันก็ลดความขม เพราะว่าแม่ตู้ก็บ่กินขมเนาะ ก็ว่า เอ้า ป๊าป๊าทำไมไม่กินไอ้เนี่ย ตอบแบบเสียงแบบ Schmeckt nicht gut พะนะ <laughs> มันบ่แซ่บว่าซั่น แม่ตู้อดขำบ่ได้นะทุกคน <laughs> อุ้ย มันบ่แซ่บว่าซั่น กินทุกอย่าง ยกเว้นมะเขือพวงพะนะ เอา แม่ตู้ลืมอัน บอกเราแจ้งแถลงไข บักส้ม แม่ตู้เอามาหยัง แม่ตู้เอามาใส่สลัดนะคะ บ่ได้คลุกลงไปดอก เพียงแต่เอามาวางประดับ แม่ตู้เฮ็ดสลัดอีหยัง แม่ตู้เฮ็ดบักม่วง สลัดบักม่วง อารมณ์ว่าน้ำพริกเผาอะทุกคน แม่ตู้ก็สิเฮ็ดซอสไว้ แล้วอันนี้ก็สิเอามา เอาวางนะคะ เอาวางรอบๆ วางรอบๆ เป็นเพิ่นจัดจานน่ะ แต่ว่าก็กินได้เลยนะคะทุกคน ถึงจะประดับก็กินได้เลย กินกับน้ำสลัดที่เฮาเฮ็ดออกมาได้เลย บักเขือเทศ จริงๆ มีมากกว่านี้ อยู่ไสแหละ อยู่ข้างล่าง แม่ตู้ เอ้ย เอ้า เหี่ยซ้ำ นี่แม่ตู้สิใส่อันนี้นะคะ แม่ตู้สิใส่ cherry tomato จะแม่นอยากเหี่ยเนาะ ดีนะ เหี่ยลงนี่ หอมผู้ขานี่แหม อัน tomato แม่ตู้ก็เอามาใส่สลัดคือกัน เอามาวางประดับสลัดก็กินได้เลย ส่วนนี่ก็คือว่าสดนะคะ แม่ตู้สิใส่สด นอกจากสิหาบ่ได้อีหลี ก็สิใส่ในกระป๋อง ก็สิบอกลูกค้าเลยว่า ฉันมีสดนะ นะคะ ตรงๆ จากบ้านเฮาเลยค่ะเนี่ย สดๆ ตรงๆ จากบ้านเราเลยนี่นะ เพราะฉะนั้นเฮาก็อยากให้ลูกค้าได้ แบบเต็มที่น่ะทุกคน ได้เต็มที่ แซ่บหรือบ่แซ่บก็อีกเรื่องหนึ่ง แม่ตู้ก็เลยบอกแม่ค้า บอกลูกค้าว่า ฉันเป็นคนที่เฮ็ดแนวกินบ่แซ่บดอก แต่ว่าเฮาก็เอาความสดความใหม่เข้ามาซอยเนาะ คือประมาณว่าคลุกแล้วกินเลยจั่งซี้นะ มันก็สิแซ่บกว่าที่แบบเอาไว้โดนๆ เพราะฉะนั้นเวลามาหาแม่ตู้นี่ โอ้โหย ตามสั่ง เฮ็ดกับข้าวไว้อะยะเต็มตู้ก็บ่ค่อยพากันกินเด้ นอกจากคนที่บ่มีเวลา หรือว่าเพิ่นอยากกินแกงนะ แต่ว่าแม่ตู้สิเฮ็ดแกงยืนพื้นไว้นะทุกคนว่า เออ ถ้าบ่มีเวลาเธอกินนั่นบ่ แต่ส่วนมากก็รู้แล้ว โทรมาก่อน เพราะอีตู้มันวิ่งไม่ทันแล้ว มันวิ่งไม่ไวแล้ว 10 ปีก่อนนี่วิ่งไวกว่านี้อีก สมัยนี้ก็คือ ก็ตามสังขารน่ะทุกคน <laughs> ไปกันเด้อจ้ะทุกคน ลองไปหามากิน ไปก่อน ไปก่อน